สวัสดีครับครูน้ำอุ่นจับมือทำอสังหาพารวยนะครับวันนี้ พามารวยกับการท่องเที่ยวนะ อันนี้ พามาที่ บ้านเพื่อนผมเองนะครับ ก็เพิ่งเป็นเพื่อนกันวันนี้แหละ <laughs> มันเป็นหนึ่งในศาสตร์การเจรจานะครับเดี๋ยวผมถ้าผมอาจจะสอนในไลน์นี้ด้วยนะครับ มันอยู่ที่ ใกล้ๆกับร้านกาแฟหยุดเวลาเลยนะ ดูวิวข้างหลังผมซะก่อน เห็นไหมฮะ วิวสวยมากเลย นะครับข้างหลังเนี่ยเป็นทุ่งนานะพอเรามาที่ร้านกาแฟหยุดเวลาเนี่ย เราขึ้นมา จากทางถนนปุ๊บนะครับเราก็จะเห็นป้ายนี้เลยนะครับสปันล้านนาไปดูกันว่าข้างบนมีอะไรบ้างนะครับ อันนี้เพิ่งเปิดนะครับเพิ่งเปิดเมื่อไม่กี่วันนี้เองนะ แล้วก็เป็นลูกค้ากลุ่มแรกๆเลยนะครับที่มารีวิว ก็มี ตอนนี้มีคนมาพักแล้วครับ ซึ่ง <laughs> เป็นบ้านผมเอง อันนี้มีเต็นท์นะครับ มีเต็นท์อยู่ 4 เต็นท์ด้วยกันนะครับ ราคา ก็ คนละ600 บาทนะครับ ก็ก่อสร้างแบบง่ายๆแบบธรรมชาตินะครับราคา600 บาทเนี่ยก็มีเต็นท์นะครับ แล้วก็มีห้องน้ำแล้วก็มีอาหารเช้าด้วยนะครับแล้วก็มีกาแฟด้วยนะแถมมีอาหารเย็นด้วยต่างหาก นะครับส่วน อันนี้เป็นบ้านนะครับเดี๋ยวผมคือเต็นท์อ่ะ มันก็ธรรมดานะ แต่ตัว บ้านเนี่ย เราไปดูกันดีกว่าว่าบ้านเป็นยังไง <laughs> มีคนนำทางด้วยมีคนนำทางเอานำทางไป เนี่ยครับก็เป็นแบบ feel ธรรมชาตินะครับสำหรับคนที่แบบ อยากมาสัมผัสกับธรรมชาติจริงๆอ่ะดินจริงๆอ่ะเนี่ย นะ อ๋อ นี่ฮะก็เป็นบ้านที่สร้างด้วยไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่ก็ ทำเป็นบ้านได้นะ คือผมพาดูบ้านปูนบ้านอะไรหลายรอบแล้วอันนี้มาเป็น แนวท่องเที่ยว โอ้โหดูวิวนี้ก่อน นี่โอ้โหดูวิวด้านหน้านี่ครับ พอขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี ที่นั่งนะครับแล้วก็มีกาแฟมีเครื่องเป่าผมอะไรอย่างนี้มีปลั๊กอะไรพร้อมเลย นะครับ แล้วก็มีกระโจมข้างในนะสวยนะครับทีนี้มามองดูมุมเนี้ยเนี่ยเห็นไหม เป็นแบบ แช่น้ำจากุชชี่นะ แล้วก็อาจจะชมวิว เปิดกว้างๆเลย นี่ครับ ก็เนี่ย นั่งแช่น้ำชมวิวจิบกาแฟไปได้เลยนะครับ สบายสบาย นะ <laughs> ดีนะ หรือ นั่งกินลมชมวิวไป อันเนี้ยตอนเนี้ย เป็นตอนเย็นแล้วนะ แต่ว่าอากาศเนี่ยเย็นสบายมากเลยนะครับพรีเซนเตอร์ของเรานี่ก็ชิลมาก แล้วเนี่ยคือภาพเนี้ยเนี่ยลมโชยๆอย่างเงี้ยจะมีตลอดทั้งวันเลยนะครับ คือเนี่ยวิวเนี่ยนะ ผมพาไปดูพาโนรามานะ นี่รอบทิศทางเลยนะครับ ก็จะ อากาศก็จะดีรายล้อมด้วยธรรมชาตินะ แล้วก็มีเนี่ย มีชาวบ้านมาเที่ยวอยู่ <laughs> ฝั่งนี้ก็อ้าวแล้วก็มีที่นั่งสบายๆนะครับเนี่ยดูพรีเซนเตอร์ของเราเนี่ยทำงานดีเหลือเกินนะเนี่ย นะครับ นั่งชิลไปสบายๆโอเค ที่พักละมาดูที่นอนหน่อยอ่ะ เปิดไปเลยตั้งแต่โอ้โห กว้างมากเลย เนี่ยกว้างมากเลย
นะคะ
คือพอนอนในเต็นท์อ่ะมันจะได้ feel อีกอย่างหนึ่งไง กว้างขนาดแบบจุเตียง2เตียงอ่ะแล้วมันยังมีที่เหลือ ด้านข้างอีกมีโต๊ะตั้งอีกอ่ะอันนั้นคืออะไร
แต่ว่าตรงนี้มีเปิดไฟได้ด้วย
อ๋อเปิดไฟได้ด้วยอ่ะเปิดไฟให้ดูดิ
ไม่ได้เสียง
<laughs> นี่คือ มีเตียง2เตียงมีโต๊ะแถมมี ที่นั่งให้นั่งแบบสบายๆโอ้โห สบายจังเลยนะครับสบายจังเลย ใครที่สนใจนะครับ ที่จะมาท่องเที่ยวเมืองน่านเนี่ย นะ แล้วก็มาใน สถานที่แบบนี้นะครับบรรยากาศแบบนี้ในราคาเนี่ยเช่าเต็นท์ก็แค่คนละ600 บาทนะครับก็มากันกับเพื่อนๆนะ ถ้าเป็นบ้านอ่ะ มันก็เฉลี่ยละคนละ 1,000 บาทนะ แล้วก็จะได้วิวแบบนี้ เดี๋ยวผมทำแสงให้ นี่เห็นไหม แล้วก็อาหาร2มื้อนะ คุ้มนะครับปกติกินกาแฟแก้วหนึ่งก็เกือบ100แล้วใช่ไหม โอเคเจอกันคลิปหน้านะครับอ๋อแล้วถ้าเกิดจะมาเที่ยวหรือว่าอะไรเงี้ยผมจะให้เบอร์โทรไว้ ใต้คลิปนะครับ เจอกันคลิปหน้าขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะครับให้มี ความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับ บ๊ายบาย